ให้ดูดอกชัดๆเลยค่ะ ดกมาก เป็นมะขามเทศที่อยู่ในลานจอดรถของโรงเรียน อยู่ด้านหลัง จริงมีหลายต้นอ่ะ เป็นดงเลย แล้วก็ถูกทอดทิ้ง ไม่มีใครสนใจค่ะ และเป็นมะขามเทศพันธุ์ดีด้วย ฝักโตด้วยนะคะ ปลอดสารค่ะ มันก็จะออกเรื่อยๆ น้ำทีก็ซุกซ่อนไปตามกิ่งไม้ กิ่งไม้ กิ่งอะไร ไม่ค่อยมีใครเห็น บางคนเขาชอบทานเขาก็มาเด็ดไปทานนะ มาเก็บไป บางคนไม่ชอบก็ไม่สนใจ ก็เป็นอาหารธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถหาทานรับประทานได้ มีแคลเซียมสูง วิตามินซีสูง มีสารอาหารต่างๆ มากมายทีเดียว เห็นศัตรูตัวร้ายอีกหนึ่งแล้ว นี่คือหนอนนะคะ หนอนมากัดกินฝักมะขามเทศ มะขามเทศต้นนี้ธรรมชาติเราไม่ได้ฉีดยา เพราะว่าปล่อยทิ้งตามยถากรรม เนี่ยหนอนมากินมะขามเทศ เห็นร่องรอยแล้วนี่เสียดายจังหล่นมาหนึ่งฝักเนี่ย สงสัยกระรอกแน่ๆเลยอ่ะ ผลงานของกระรอก ศัตรูตัวร้ายเลย ลูกนี้สมบูรณ์มากเลย อยู่ใกล้ๆมือนี่เอง มือเตี้ยๆ เนี่ยสมบูรณ์มากเลยค่ะลูกนี้ ฝักเบ้อเร่อเลย นี่เป็นดอกของมันนะคะเนี่ย เป็นดอกมะขามเทศ อันนี้ลูกอ่อนๆ ฝักอ่อนๆ ยังไม่สุก ต้นนี้อายุหลายปี 10 ปีได้ เกิน 10 ปีนะ ให้ดูดอกชัดๆเลยค่ะ ดกมาก ถ่ายทำให้ดูได้รู้จักต้นมะขามเทศกันค่ะ